ขออนุญาตใช้ภาษาท้องถิ่นเด้อครับ อ่า สวัสดีครับผมพี่น้องครับผมกับพี่น้องบ้านเองเด้อจ้ะ ช่างหนุ่มเด้อครับผม จ้ะที่ฝากพี่ล่ะครับฝากพี่ฝากน้องไว้นั่นจ้ะ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามให้ด้วย เผื่อมีรถใหม่ๆเข้ามา ถูกอกถูกใจใครก็จะได้แจ้งเตือนกันไปจ้า จ้ะ ก็ที่แจ้งเคยแจ้งเนาะมันจะมีความหลากหลายสักหน่อยเด้อครับผมรถ มีถูกมีแพงมีเก่ามีใหม่มีเอกสารครบเบิ่งมีเอกสารไม่ครบบ้าง แล้วแต่รุ่นเด้อครับรถจะเป็นรถบ้านนอก ก็มานำเสนอวันนี้หนึ่งคันสองคันจ้ะ ก็ ส่งงาน fc บ้างเล็กๆน้อยๆจ้ะ มีมา มันมาไล่ๆกันครับมาเมื่อเช้านี่แหละ อันนี้ซีเด้อครับผมใครหาอยู่เติมฝันวัยเยาว์จ้ะ หรือวัยรุ่นอยากหาใช่น่ารักน่ารักสภาพดีมากเด้อครับผมถือว่าสภาพดีนะครับเทียบเทียบกับอายุรถจ้ะ เป็นเครื่องเดิมเด้อจ้ะ เครื่องเดิมสามเกียร์จ้ะ ครับไม่ไม่เร็วครับรถพวกนี้จะเป็นรถไปเรื่อยๆตัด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  ผมมาผมมาเอาไอ้นี่ใส่นิดนึงเด้ออยู่ปกติมันมันขันมาไว้ได้เลยแล้วก็ มันจะเป็นยางต่อหมอกองไปแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหมอกองแต่ว่าไม่มียางผมกลัวมันพังครับผม ผมมีหมอกองอยู่ผมก็เลยจับใส่ให้เด้อ เคยซื้อมามาสั่งใส่เวฟแล้วมันเล็กกว่ามันเป็นของพวกเนี่ยครับ พวกซีพวกชาลีจ้ะ เป็นของแห้ง เนี่ยขบูเดิมเด้อครับผมคอเดิมอะไรเดิมนี่ เครื่องเดิมๆนิ่มๆแห้งๆจ้ะ มีเยิ่มมีซึมบ้างตรงหัวนี่นี่ เช็คดูน้ำมันเครื่องอะไรก็ดีคาดไม่ลื่นเด้อครับ ไม่หอนด้วยซ้ำไปครับผมถ้าเทียบกับรถถือว่าเงียบครับ ไม่หอนไม่เห่าไม่ดัง ปกติจะสนิทอยู่ อันมันคาน็อต ยังยังไม่ได้ทำเพิ่มครับแต่ว่ากลัวกลัว ลองขับลองขี่หรืออายุการใช้งานของ รถมันไม่ได้นานก็เลยหากองใส่แข่งก่อนอ่า ใครหาอยู่เด้อ เขาว่าเขาก็เพิ่งเปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรแล้วเขาเขาจอดครับผมหลานแกแต่งนะ เจ้าของรถก็ แกว่าอยู่ด้วยกันมาสามสิบกว่าปีแล้วเจ้าของก็ห้าสิบกว่าแล้วจ้ะ รถสาวๆรถผู้หญิงจ้ะ เอาหลานหลานมาก็ตอนนี้หลานไปนอกไปหน้าก็มี ซื้อบิ๊กไบค์ซื้ออะไรไปแล้วอืม เขาก็ว่าเขาก็ซื้ออะไรใส่แต่งมาพอสมควรอยู่ ใส่แฮนด์ใส่อะไรโปรเตปเปอร์ใส่กระบอกทอง จ้ะก็แต่งน่ารักเด้อครับผม ซื้อบางคนนี่ใส่ให้มันครบให้มันเต็ม ฟืนไฟครบเต็มน่ารักเด้อครับกันตกกันอะไรก็เต็มดีอยู่ เบรกหน้าหลังมีใช้ได้ครับผม ก็ รถโดยรวมถือว่าโอเคจ้ะ จ้ะ มีคันนี้มีสีถลอกบ้างแล้วก็โค้งผุเด้อ ตามเห็น อันนี้ไม่รู้รอยรูอะไรอันนี้โค้งผุหน่อยนึง สีสันก็น่าจะทำสี ทู เค มาไว้อยู่แต่ว่าก็ แล้วแต่คุณภาพจ้ะ มันก็นานมันก็มีซีดมีหมองมีร่อนมีลอก คือดูเพลินๆก็พอดูได้อยู่จ้ะ อันนี้ทำให้ซีเรียสก็หาสติกเกอร์แปะก็จบครับ อืมเก็บงานเอาเล็กๆน้อยๆ นี่ครบอยู่เด้อนี่นะเห็นไหมอันนี้ฝาครอบ ฝาครอบแบตเตอรี่อะไรก็มีครบอยู่จ้ะ หารถน้อยๆน่ารักน่ารักเมื่อก่อน เมื่อก่อนราคามันก็พอได้ อยู่จ้ะเดี๋ยวนี้ กระดีดกันหลายอยู่เด้อ แผงคอโนวา เห็นเขาขายกันไม่มีเหลี่ยมสตาร์ทไม่ติดกับหมื่นสี่หมื่นห้าละจ้ะในกลุ่มในอะไรนะจ้ะ อันนี้เครื่องดีด้วยเด้อครับผมเครื่องดี นิ่มๆเลย อ่ะเดี๋ยวฟังเสียงโชว์สาวให้หมื่นเปิดราคาเลยเด้อครับผมคันนี้ หมื่นสองพันห้าครับผม จ้ะแบ่งปันจ้ะ ไฟอะไรติดเด้อครับไฟหน้าไฟท้ายมีแต่ว่าพวกไฟเลี้ยวน่าจะแบต แกไม่ค่อยขึ้นนะจ๊ะเจ้าของเขาไม่ค่อยขึ้นแบตก็น่าจะเสื่อมจะอะไรเลย รอยเดินระบบไว้เร็ว เปลี่ยนแบตก็น่าจะใช้ได้จ้ะ หรือชาร์จ น่ารักเด้อจ้ะไปขับอย่างดีเลย จ้ะราคาไม่เวอร์วังเด้อ รถเทียบกับสภาพรถนะครับผม พร้อมปิดพร้อมอยากได้ก็แจ้งมาได้ครับผม หายากหายากมากครับไม่ใช่ว่าของแปลกของหายาก คือมันมีอยู่เห็นเขาขายแกลลอนกัน ห้างๆเก่าๆกับเจ็ดแปดพันเลยเด้ครับชาลีทวน มันหายากอืมหายาก นิ่มดีนิ่มดี ไม่ฮ้อนไม่เห่าไม่ดังเลย หายากหายากสภาพเดิมๆ เครื่องเดิม โอเคประมาณนี้ หาสะสมหรือเติมฝันไว้เยาก็ทักได้ถามได้จ้า โอเค แล้วก็ร้อยสิบไอทรงเชง คันนี้น้องแมนอาหารทะเลซื้อมาให้เด้อ จ้ะ อ่า เป็นทางเลือกให้ลูกหลานเด้อครับผม เพื่ออยาก จะซื้อรถใหม่ให้เขาไปแต่งซิ่งแต่งอะไรนะครับไม่เสียของไม่เสียรถเด้อ คันนี้พร้อมขี่พร้อมขับอยู่จ้ะ เครื่องเครื่องพอได้ อาจจะลอยเบิกเสือเบิกอะไรมา คันนี้มีแค่คลัตช์ก้อนลื่นกระเด้าเฉยๆครับผม นิดนึงแต่ก็วิ่งได้จ้ะ ใส่คอเหลียดคอเตะอะไรของเขามานั่นแหละจ้ะ วัยรุ่นเนาะ ชุดล้อยังสวยเด้อครับผม ล้อบันไล เออบันไซหน้าหลังกับดุมกระจก โชคก็ยัง พอได้อยู่เด้อครับ ใหม่อยู่ ตามสภาพนี่แหละครับผม เอาไปซิ่งวิ่งทิปจ้ะ เก้าพันห้าเด้อครับผม คันนี้มีใบซื้อขายให้เด้อ อ่ะประมาณนี้เด้อครับผม ฟังเสียงโชว์สาวจังหน่อย วิ่งดีเด้อครับน้องมันว่าขับมาไหลอย่างดีเลย สเตอร์มันเล็กจ้ะ ฮะนี่แหละจ้ะทรงเชงทรงเชง เดี๋ยวหาให้ลูกให้หลานหรือเอาไปใส่พ่วงก็ได้เด้อครับผม อืม จ้ะชอบกระทักรักกระโทรได้จ้า มันนี้ก็ฝากอีกนิดหน่อยจ้า ร้อยสิบขบูแปดพันห้าครับผม เหลือเก็บงานนิดหน่อยเด้อหาขบูก็ทำคาดก็นิ่มก็จบจ้ะ ถ้ารวมเก็บงานกับหมื่นหนึ่ง ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจบให้ คันนี้เก้าพันห้าคันนั้นก็เก้าพันห้าเด้อมีเหลี่ยมเครื่องนิ่มทั้งคู่ครับผมถ้ารวมเก็บงานกับคันละหมื่นเอ็ดจ้า หาไปนาไปมูลหวานแหใส่พ่วงทักได้ถามได้ครับ คือสองสามคันนี่คือลงให้ดูบ่อยแล้วนะครับก็เลยอาจจะขอรีวิวเร็วๆหน่อยเด้อครับผม เทน่ามีเลี่ยม สี่พันห้า เฟรสสตาร์ทมือ สี่พันเก้า แล้วก็สกูปปี้ สามพันเก้า ครับผม พ่วงราคา เอฟ ซี สามพัน เด้อครับขายหน้าบ้าน สามพันห้า จ้า ครับถ้ารวมติดตั้งก็ สี่พัน กว่ากับ สี่พันสามร้อย อ่า จ้ะเดี๋ยวส่งงานทีมสักนิดนึงจ้า นี่ อันนี้ฟีโน่จากฟีโน่ฟีโน่ใส่ล้อแม็กเด้อ เก็บงานสีเก็บอะไรให้ครับจบงบประหยัดจ้าเดี๋ยวกำลังประกอบให้ครับผม อันนี้ก็พามาชมขั้นตอนการผลิต Dream Dream ดำดุซุปเปอร์คัพครับผม ตามที่เคยแจ้งให้ฟังเนาะนี่นี่นี่มาแล้วเด้อครับผมอะไร วันนี้มาพอดีเลยปาดออกขางนิดนึง จะสวยงามแข็งแรงแล้วก็ไม่ชนหัวเข่าครับผม นี่เห็นไหมครับผมจะเข้ามุมละ สั่งของแท้มาก็เกือบสามร้อยจ้ะ อืม สองอันนี่ บอก เอฟ ซี ไปอยู่ เอฟ ซี ก็ขอราคาพิเศษพิเศษผมก็บอกผมก็แทบไม่เหลือแล้วจ้ะ ได้ดูแลได้ทำให้กันไปเด้อ ตั้งรถตรงไม่ลงน้ำหนักนี่เด้อครับผม ให้มันอยู่ในตำแหน่งกลางรถจะตั้ง รถจะตั้งตรง เดี๋ยวนี้ที่นี่ก็จะตั้งศูนย์อีกทีครับผม อ่ะ เดี๋ยวเลี้ยวเลี้ยวเดี๋ยวไปส่ง เอฟ ซี จันทบุรีเด้อครับผมถือโอกาส พาเด็กหน่อยไปเที่ยวทะเลได้ ตามสูตรกับตามสูตร ถ้าพี่น้องฝั่งตะวันออกสั่งในส่วนมากช่างเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปส่งให้ครับ ช่างก็จะได้ไปเที่ยวทะเล อ่ะโอเคครับผม นี่เก็บงานให้โจนครับผมสวยจนได้ครับผม ยางใหม่ล้อแม็กหน้าหลัง ทำโชคหน้าทำเบรกทำให้หมดจ้ะระบบฟืนระบบไฟ เครื่องยนต์ก็ทำให้เด้อ จ้ะเก็บงานให้ FC คือหลายอย่างเขาก็ทำมาแล้วแต่ว่ามันยังไม่จบนะจ้ะเองก็มาซ้ำให้ให้มันพร้อมใช้ถอยเสียตันก็พาให้ทำให้แคมแต่งมาก็เอาแคมเดิมใส่ให้รีเซ็ตให้นิ่มๆจ้ะ บิดลอยบิดลอยเหรอเด้อครับผม ครับลอยลอยแล้วก็เลยจะเอาใส่พ่วงให้ครับผมเดี๋ยวตั้งใส่ให้ครับ อ่ะเสร็จแล้ว เดี๋ยวทำให้ดูยังไงก็เดี๋ยวจะเอาไปส่งให้เด้อครับผม ขอบคุณที่ไว้ใจใช้บริการครับผม ลูกหลานบอกแถวบ้านก็มีทำไมไม่ซื้อวะเด้ คนเฒ่าบอก <laughs> จะเอากระช่างวะเด้ คุยกันแล้วนะครับ จ้ะโอเคครับผมของ FC ก็เดี๋ยวทยอยทยอยดูไว้ให้เด้อครับผม ทุกผู้ทุกคันทุกคนครับผมทั้งสองฝั่งแล้วจ้ะ จ้ะ อ่ะโอเคครับผมขอบคุณมากที่ไว้ใจใช้บริการอันนี้เดี๋ยวทำต่อยังไงเดี๋ยวทำให้ดูอีกทีหนึ่งเด้อจ้ะ จ้ะทำให้เต็มที่แล้วจ้ะ ใส่ล้อแม็กใหม่ได้เด้ อยางใหม่จ้าของช่างดาวพร้อมใช้พร้อมใช้ เห็นรถห้างๆนี่ภาษีหกหกได้จ้ะ ขาดไม่เกิน อ่ะโอเคครับผม วันนี้ก็ลาพี่ลาน้องประมาณนี้เด้อ ช่างหนุ่มครับมีสาระดีๆมีรถใหม่ๆเข้ามาก็จะมาแจ้งเตือนพี่ๆน้องๆเด้อจ้ะ ถูกอกถูกใจใครเบิ่งก็ว่ากันไปครับผมถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้ครับ รถทุกคันดูแลให้ได้จัดส่งให้ได้เด้อครับผมมีเล่มไม่มีเล่มส่งให้ได้จ้า สวัสดีครับ